คนที่ใช่เมื่อไหร่จะมาสักทีคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่า คุณมีพลังงานเป็นยังไงบ้างและคุณคือใคร ถ้าพลังงานของใครไม่ตรงกับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ดูไว้เป็นพลังงานดีๆ เพื่อที่จะ เอามาให้มันเป็นแรงกระตุ้นที่เราจะได้พบได้เจอคนที่ใช่ของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณคือใคร คุณคือคนที่ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วค่ะ เป็นคนที่ บางที ความรู้สึกการที่จะมีคนรักการที่จะมีครอบครัวเนี่ย เหมือนคุณ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะว่า ในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณรู้สึกอบอุ่น คุณอาจจะได้รับ ความรักจากครอบครัวของคุณจริงๆ หรือว่าคนที่คุณคิดว่าคนคนนั้นคือครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูง อาจจะเป็นคนใกล้ชิดในแบบที่เป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ หรือในครอบครัวของคุณน่ะก็มีความสุขดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ ครอบครัวมาที่หนึ่ง บางคนเป็นเสาหลักของครอบครัว บางคนนะคะ ต้องรับผิดชอบ เรื่องราวทั้งหมดในครอบครัวของคุณ เหมือนเป็น พี่ใหญ่ หรือไม่งั้นก็จะเป็นคนที่ ดูแลส่วนมากอะ เป็นคนที่ดูแล เป็นคนที่อบอุ้มครอบครัว อ่ะ เป็นเสาหลักก็ได้นะคะ เป็นคนที่ คนในครอบครัวจะเชื่อฟังคุณ นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีครอบครัวแล้วแล้วแอบมาฟังหรือเปล่า นะคะ แต่คุณเป็นคนที่อบอุ่นมากๆค่ะ รักครอบครัวแล้วก็ หลักๆคือเป็นเสาหลักเลย คนในบ้านรักแล้วก็เชื่อฟังคุณอะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรทำอะไรนะคะ เขาสนับสนุนแล้วก็เชื่อฟังคุณมากๆเนาะเป็นพลังงานที่อบอุ่นมากๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้อยากมีคนรักแล้วด้วย ไม่อยากจะมีแฟนแล้วด้วย รู้สึกว่าตัวเองครบตัวเองพร้อมนะคะ แต่จริงๆแล้วสี่ไม้เท้าออกมายืนยันนะคะว่า คุณเป็นคนโสดที่มีคู่แน่นอน และคุณกำลังจะได้พบคู่ของคุณโดยเร็ววันนี้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่เราไปกันต่อ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีพลังงานแบบนี้ ก็สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ หรือจะไปดูคลิปอื่นรอก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่ มีพลังงานพร้อมรับ คนที่จะมาหาคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ใช่ของคุณเนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักที นะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะ ให้คุณรู้สึกรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขานะคะ มันจะชัดเจนมากขึ้น เจ็ดถ้วย เมื่อไหร่จะมาคะ โอ้โห พลังงานการเดินทาง พลังงานการใกล้เข้ามาเนี่ย แรงมากๆนะ ถ้าเป็น The Chariot เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานที่ โอ้โห พุ่งทะยาน พุ่งตรง ไม่ยอมแพ้ มุ่งมั่นฝ่าฟัน ยังไงก็จะได้เจอนะคะ เร็ววันนี้ด้วยซ้ำ อ่า ไพ่ The Chariot นะคะ เป็นไพ่ราศีกรกฎเนาะ คนคนนี้อาจจะเกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ แต่เด่นๆมากจะเป็นคนบุคลิกลักษณะประมาณนี้นะคะ เกิดในราศีกรกฎ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนไกล โอ้โห พุ่งทะยานค่ะ พุ่งทะยานมาเลย แปดไม้เท้า ไพ่บอกว่าอีกไม่นานนะคะ ถ้าคุณมีพลังงานแบบข้างต้นที่แม่หมอพูดมาเนี่ยนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ ตั้งแต่เดือนนี้ ราศีกรกฎนะคะ ก็คือเดือนนี้เริ่มตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนแปดนะคะ เจ็ดเจ็ดแปด โอ้โห เป็นเลขที่ดีมากๆนะคะ มาแบบพุ่งทะยาน มาแบบเร็วมากนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนช่างเลือกก็ได้ เป็นคนช่างจินตนาการ เป็นคนที่ชอบที่จะจินตนาการเพ้อฝัน แต่ว่าในความเพ้อฝันของเขาอะ เขามีความมุ่งมั่นอยู่ เป็นคนช่างคิดช่างฝันละกันนะคะ ต้องพูดแบบนี้ เป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการ บางคนอาจจะกำลังเลือกเฟ้นอยู่ก็ได้นะคะว่า ใครที่จะเหมาะสมกับเขา ใครที่เขาจะรู้สึกว่าอยู่กับเขาได้จริงๆนะคะ เพราะคนคนนี้นะเป็นคนที่เข้มแข็ง ภายนอกนี้ดูเข้มแข็งดุดันเอาจริงเอาจัง เป็นคนขยันทำงานทำการ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ เป็นคนที่มองอนาคตของตัวเองเนี่ยออกแล้วก็มองคนอื่นออกด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวในชีวิตมาแบบ โอ้โห ถ้าเป็นเปรียบเป็นทหารก็เป็นแม่ทัพนายกองไปเลยนะคะ มี มีดาวด้วย อ่า อาจจะเป็นหนุ่มหรือสาวในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ยศใหญ่ๆนะคะ ถ้าเป็นหนุ่มหรือสาวๆที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ หรือเป็นคนที่แตกต่างจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา ภาษา ความเชื่อ นิสัย ผิวพรรณ เชื้อชาติอะไรต่างๆนะคะ แตก แตกต่างกับคุณแน่นอน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะ เป็นคนที่เหมือนจะเจ้าชู้ เหมือนจะเลือกเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเขาเลือกใครแล้วเนี่ย The Chariot เนี่ย กรกฎคือถ้าเลือกแล้วก็เลือกคนนั้นเลยนะคะ แต่ในระหว่างที่เขาโสดเนี่ย มันเป็นธรรมดาเนาะ มันอยู่ในระยะเวลาของการเลือกนะคะ เลือกคนที่ คนที่เข้ากับเขาได้ คนที่เขารู้สึกว่า อืม เขาอยากจะลงหลักปักฐานด้วยจริงๆนะคะ เพราะคนคนนี้ไม่ได้ที่จะลงหลักปักฐานกับใครง่ายๆ เนี่ยเขามีความยากในตัวนะคะ แต่ถ้ารักใครรักจริงลงหลักปักฐานกับใครแล้วก็แบบมั่นคงกับคนนั้นเลยนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนทะเยอทะยาน ทะเยอทะยานในที่นี้หมายถึงว่าจะไม่ยอมให้ชีวิตของตัวเองตกต่ำ จะไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มันมันควบคุมไม่ได้นะคะ ถึงแม้จะควบคุมไม่ได้หรือไงก็แล้วแต่เขาจะชนะ เขาจะทำให้มันสำเร็จ เขาจะทำให้มันจนได้รับชัยชนะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะเป็นเหมือน เป็นผู้หญิงที่ห้าวหาญ ต่อให้บุคลิกลักษณะภายนอกจะเป็นคนนิ่มนวล อ่อนน้อม อ่อนโยนก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าภายนอกเนี่ยผู้หญิงอาจจะดูแข็งกระด้างหรือดูเหมือนผู้ชายก็แล้วแต่ แต่ข้างในเนี่ยก็คือจะแบบอ่อนโยนนะคะ มันจะเป็นเหมือนภายนอกภายในของเขาเนี่ยมันจะสลับกันนะ แต่ที่แน่ๆเลยเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในในอารมณ์เนี่ยสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ดูเข้มแข็งอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ โอ้โห เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว มาพร้อมกับเงินทอง มาพร้อมกับทรัพย์สิน มาพร้อมกับฐานะที่มั่นคงนะคะ ร่ำรวย หรือบางทีบางคนบางคู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะสถานะไหนนะคะ แล้วก็ฐานะความเป็นอยู่ คุณเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อคุณมาพบมาเจอกันแล้วเนี่ย คุณจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เสริมคู่นะคะ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค คู่เดินทางเมื่อคุณได้พบได้เจอเขาเนี่ย คุณจะได้เดินทางนะคะ ไม่ว่า โดยเฉพาะในเรื่องการงานเนี่ย บางคนได้ย้ายถิ่นฐาน บางคนได้ย้ายงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยได้ออกท่องเที่ยวแบบสุดแต่ใจจะไขว่คว้าค่ะ ไปเที่ยวไปในที่ที่คุณชอบ ในที่ที่คุณและเขาอยากจะไปนะคะ ราชินีถือเหรียญ อื้อหือ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมากๆ มาพร้อมทรัพย์สมบัตินะคะ รูปสมบัติ สาวสาวสวยกับหนุ่มหล่อนะคะ มีรูปเป็นทรัพย์มากๆนะ มาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนก็มีจิตใจที่เข้มแข็งห้าวหาญไม่แพ้กันเลยนะคะ เป็นคนที่มั่นคงในความรักไม่ต่างกันเลย โอ้โห เป็นคู่ที่คู่สมพงษ์ คู่บุญ คู่บารมีมากๆนะคะ คุณจะได้พบได้เจอเนี่ย มาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ มาเร็วกว่าที่คิดด้วยนะคะ เร็วกว่าจริงๆนะ แปดไม้เท้าเนี่ยมาแบบปุ๊บปั๊บ แต่ว่าความรักอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ แต่จะเป็นความรักที่หนักแน่น ความรักที่มั่นคง เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ เป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีมากๆ ฝ่ายชายนะคะ จะเป็นคนที่ ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ฝ่ายหญิงเนี่ยส่วนมากฝ่ายชายก็จะเป็นสุภาพบุรุษมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเป็นสุภาพบุรุษมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้พบเจอผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆ ให้ให้คุณทำทำงานอยู่บ้านน่ะ หรือว่าอยู่บ้านนั่งสวยๆอยู่ในบัลลังก์ต่างทองของคุณนะคะ ในพื้นที่ของคุณเก็บเงินเก็บทองเนี่ยดูพลังงานของผู้หญิงนะคะ พลังงานของฝ่ายเฟมินีนเนี่ยหรือว่าพลังงานเพศหญิงเนี่ย นั่งเก็บเงินสวยๆนะคะ เขาทำงาน หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูคุณให้คุณได้อยู่สุขสบายดูแลคุณดุจเจ้าหญิงดุจราชินีเลยนะคะ เขาจะออกไปข้างนอก เขาจะปกป้องคุณ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขสบาย มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจอะค่ะ คุณจะนิ่งมากๆอะมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง และมีความสุขกายสบายใจ โอ้โห คุณจะไม่ต้องทำงานแล้วค่ะ ดูแลเขาอย่างเดียวพอนะคะ เพราะคุณคือคนที่เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุด คุณคือราชินี คุณคือเจ้าหญิงเจ้าชายของเขานะคะ เขาจะดูแลปฏิบัติของคุณอย่างดีที่สุด นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คนที่ใช่เมื่อไหร่จะมา มาค่ะ แน่นอนโดยเร็ว เร็วๆนี้เลยนะคะ ไม่เกินเดือนแปดนี่แหละนะสำหรับคนที่พลังงานตรงกันกับคลิปนี้ที่พูดไปข้างต้นนี้นะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานคนที่ใช่ให้มาโดยเร็วนะคะ หรือแม้แต่คนที่พลังงานไม่ได้ตรงกับคลิปนี้ ขอให้คุณได้พบได้เจอ ขอให้คุณได้รับพลังงานนี้นะคะ และได้พบได้เจอคนที่ใช่ของคุณเช่นกันนะคะ เก็บไว้ไปเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆในชีวิต ในหัวใจในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวัง มีความมั่งคั่งร่ำรวย พบเจอคนที่ใช่ พบเจอคนที่เป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ